วัสดีครัับ
วัสดีคร บ
เก่งหฤษฎ์ครับผม
น้ำปิงนภัสกรครับ
รู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่า pilot เขมจิราเราได้ 1M แล้ว
โอ้ น้ำปิงก่อนไหม
ได้น้องก่อนได้ครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่
ครับ
มันเกิดขึ้นจริงแล้วเนาะตอนนั้นเรายังแบบก่อนหน้านี้เรายังกดดันกันอยู่มากๆอยู่เลยว่าแบบ
ครับ
feedback จะเป็นยังไงหรือว่าอะไรจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้คือเหมือนแบบ ทุกอย่างคือเป็นไปเกินคาดของพวกเรามากๆนะครับได้รับ
ครับ
feedback ที่ดีมากๆแล้วก็ยอดวิวยอดคนดูเนี่ยค่อนข้างแบบว่า เกินเป้าหมายที่เราคิดไว้แล้วกันคือมันเร็วมากๆ4วันแล้วก็1ล้านวิวเราพูดไม่ออกครับแต่ว่าเราแค่นอนไม่หลับด้วยเพราะว่าเราก็นอนรอเขาดาวไปกับทุกคนใช่
ครับ <laughs> ใช่เขาดาว 1M ครับผม
ไม่ต้องแปลกใจว่าช่วงนี้พ่อครูและน้ำปิงจะขอบตาดำ
ทำไม อ่าเข้า character อยู่ฮะ
ตามซีรีส์ <laughs> ประมาณนั้นครับแล้วพี่เก่งเป็นไงครับพ่อครู
<laughs> ครับ ก็รู้สึกดีใจจนบอกไม่ถูกครับ เพราะว่ามันเกินความคาดหมายมากๆครับ ก็ ดีใจ ดีใจแทนทุกคนเลยครับทีมงานทุกคน
ทีมงานพี่ออฟด้วยครับ
พี่ออฟพี่ๆที่ทุ่มเท กับงานรวมถึงพวกเรานักแสดงทุกคนนะครับ ก็ ดีใจมากๆครับ ขอบคุณพี่ๆแฟน ทางบ้านแล้วก็พี่ๆแฟนดูมันดิ พี่ๆแฟนนิยายทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ให้ความสนใจเขมจิราต้องรอดนะครับ ก็ อย่างที่บอกครับพวกเรา รับ feedback ทุก feedback เลย แล้วก็พยายามจะ อ่านให้ครบทุกอันนะครับ แล้วก็ เราจะพัฒนาตัวเองครับให้ มัน ให้พ่อครูให้น้องเขม ให้พี่ชาญให้เจดออกมาเป็นเอ้ย พี่กินด้วยใช่ครับ
<laughs> ใช่
ใช่ก็ เราจะพัฒนาตัวเองให้มันสมบูรณ์แบบ ให้มันดีที่สุดก็ฝากทุกคนด้วยครับผม
อ่ะค่ะงั้นช่วงนี้เห็นว่ามีกระแสพ่อครูติดแกรมแบบเยอะมากอะไรเงี้ยคนอยากเป็นผีกันเต็มเลยเรารู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็รู้สึกเขิน <laughs> เขินมากๆครับ เพราะว่าเก่งไถ่ TikTok แบบทั้งวันทั้งคืนนะฮะ แล้วก็เก่งเข้าแท็ก X แบบแทบจะทุกชั่วโมงเพื่อไปส่อง แล้วก็ มันเป็นอะไรที่มันตกใจมากๆ เพราะว่า เก่งกลัวเยาวชนมอมแมมอ่ะ <laughs> ใช่ อันนี้เอาคำพี่ๆมานะครับ ก็เขินครับ ก็ดีใจมากๆที่ทุกคนชื่นชอบนะครับ แล้วก็ขอบคุณ artwork ทุกท่านเลยนะครับ
ใช่ทีม PR ของเรานะครับที่อยู่
ทุกคน ทีม PR ทุกคนแบบ
ทุกแพลตฟอร์ม
ตัดคลิปแบบเก่งมากๆครับผมทั้งน้องเข็มทั้งพ่อครูทั้งเจดทั้งชาญด้วยนะครับ แล้วก็ ผีลำพึงด้วยนะครับ ก็ ดีใจมากๆครับ จนตอนนี้ก็ยังส่องอยู่ทุกวันครับผม เดี๋ยวกลับไปก็ต้องส่องอีกละครับผมขอบคุณทุกคนมากๆ
ส่องด้วย
ใช่
แล้วอย่างนี้น้องเข็มห่วงพ่อครูไหมอ่ะ
ถามว่าห่วงไหมล่ะครับ เราดีใจกับเขามากกว่าเพราะว่าเหมือนกับ คือก็เราเห็นเขามาตั้งแต่
ครับ
day one ที่เรายังเป็นแบบ ตัวเล็กๆแล้วเราก็เห็นว่าเขาเป็นอย่างนี้ยแหละ
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเขามีความน่ารักที่รอให้คนค้นพบอีกเยอะเลยแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ พี่พิมพ์เองตัวพี่เก่งเองก็ได้รับการค้นพบแบบเยอะมากจากพี่ๆทั้งแบบในด้อมพี่ๆแฟนนิยายแล้วก็พี่ๆที่เล่น TikTok หรือเล่นหลายๆช่องทางนะครับแล้วก็
ครับ
รู้สึกดีใจไปกับพี่เขามากๆว่าพี่ชายเราแบบ mass แล้วอะไรเงี้ยก็จะอยู่
อืม
support ตรงนี้แหละครับแบบทุกคนสามารถมา ยื่นไปสมัครเป็นผีใดๆก็ตามได้เลยครับ
ครับผม
อ่ะ
ขอบคุณครับ
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยใน pilot อะมีซีนไหนที่เรารู้สึกชอบไหม
ซีนไหนที่รู้สึกชอบเหรอครับ เก่งชอบซีนแรกที่ได้เข้ากับน้ำปิงเลยครับเพราะว่าด้วยความที่ เราเพิ่ง develop ตัวละครขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นซีนแรกที่เจอกันมันเป็นอะไรที่รู้สึกดีมากๆแล้วก็เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าพอเราอยู่ในซีนแล้วมันทุกอย่างมันสมจริงมากๆครับแล้วก็ รู้สึกตื่นเต้นกับบทนี้มากๆแล้วก็พอวันแรกที่ถ่ายเสร็จมาคือรู้สึกอิน แล้ววันที่สองมันรู้สึกว่าเรามีพลังในการถ่ายซีนอื่นๆเยอะมากเพราะว่าเราเริ่มเข้าไปในเส้นเลือดละเริ่มเข้าไปในชีวิตแล้วก็เลยรู้สึกว่าชอบซีนแรกครับ
ของน้ำปิงนะครับน้ำปิงก็จริงๆก็ชอบซีนขนมหวานแหละครับรู้สึกว่ามันทำให้ mood ของเรื่องมันไม่หนักไปแล้วก็ทำให้มันแบบว่า ยังมีความแบบ ความหวานหวานขึ้นมาแล้วเราก็รู้สึกว่าพอได้เห็นพี่พีมเปิดโหมดแบบความเป็น golden ของเขามาใช้กับน้องเขมแล้วมันก็แบบ มันน่ารักอะเราบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่นานๆเราจะได้เห็นมุมนั้นซึ่งมันก็เป็นมุมที่แบบน้อยคนจะเห็นอะไรเงี้ยแล้วเราก็เออทำไมเขาน่ารักจังเลยในฉากนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราโดนเขาทำดุมาตลอดไงใน pilot อะไรเงี้ยครับแต่พอเราเจอเขาหมดนั้นเราก็รู้สึกว่า
ครับ ครับ
มุมนี้เขาน่ารักเนาะอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ครับ
โอเคค่ะงั้นแอบถามแทนแฟนๆหน่อยว่าจะได้ดูเขมจิรากันตอนไหน
ไหนพี่หญิงตอบเลยครับ
ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่ในกระบวนการ เวิร์กช็อปด้วยครับแล้วก็เตรียมตัวอะไรหลายๆอย่างด้วยก็ฝากพี่ๆติดตามความเคลื่อนไหวแล้วกันครับก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆแหละครับก็จะ พยายามให้พี่ๆรู้ว่าตอนนี้ process อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองครับเข้ายิมก็เดี๋ยวก็อัพให้ดูด้วยฮะใช่ใช่เดี๋ยวถ้ามี
ผิดหวังอ่ะพี่เก่ง
ครับ
ทำไมพี่เก่งไม่ตอบคำถามที่เราเตรียมกันมาเลย
ไม่เอา
พูดไม่ได้เหรอ
อ่ะคัดคัดคัด
ไม่เอา
ไหนไหนลองหน่อยดิเนี่ยเอาไม่เอาเหรอโอเคโอเคแฟนๆก็อดดูไปนะครับพี่เก่งไม่ยอมทำน้ำปิงอุตส่าห์
ไม่เอาไม่เอา
หล่อสังคมหล่อหลอมไปแล้วนะ
<laughs>
ครับมีเตรียมอะไรอีกหรือเปล่าครับ
ครับ ก็ฝากทุกคนเลยครับติดตามเขมจิราต้องรอดด้วยครับอยากจะบอกว่า ทุกคนทุ่มเท มากๆครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับอย่างดีครับขอบคุณครับผม
ได้ครับส่วนตัวน้องเขมเองนะครับก็ ยังไม่รู้ว่าในวันที่มันออกมาเนี่ยมันจะคือวันไหนเป็นฤกษ์ไหนนะครับแต่ว่าอยากให้
ครับผม
เชื่อใจใน ความตั้งใจของพวกเราทุกคนนะครับทั้งค่ายของเราเองที่ลงทุนทำเรื่องนี้ตัวพี่ออฟเองแล้วก็ตัวนักแสดงตัวทีมงานทุกๆคนเลยนะครับว่าเราจะตั้งใจออกมาให้ดีที่สุดก็ ฝากด้วยนะครับบอกเลยว่า ถ้าถึงวันนั้นปุ๊บ มันน่าจะเป็นผลงานที่ เราก็อยากจะให้ทุกคนได้มาดูมาเสพร่วมกันจริงๆว่ามันแบบ
ครับผม
เอ้ยเขมจิรามันจะรอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เย้
อ่ะงั้นสุดท้ายแล้วขอท่าเต้นฉลอง
ครับ
pilot โมเมลหน่อย มี SMS ทางบ้าน request มา
ได้ครับ
ท่านั้นเลยเหรอ
ต้องถือมา เว้ยแต่จริงๆมันไม่ค่อยเข้ากับลุควันนี้นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเติ้ลมาติมันครับ
ผมเฟิร์สวันวรรณกรครับผม
ครับ
งั้นถามหน่อยว่า pilot เขมจิราถึงเห็นไหมเรารู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีใจครับดีใจมากๆแล้วก็ รู้สึกขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับซีรีส์แฟนคลับนิยายก็แบบขอบคุณที่ให้การตอบรับ เป็นอย่างดีกับ pilot ตัวนี้ครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ใช่ครับผม ครับผมก็ <coughs> ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับผมที่ให้การตอบรับการต้อนรับอย่างดีแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าแบบ ภูมิใจในแบบพวกเราทุกคนมากๆ
ใช่ใช่ใช่
ที่แบบทำออกมาได้ค่อนข้างดีเนาะดี
ใช่ครับ
ดีเต็มที่ครับผม
ดีครับ
ยังไงคะคิดว่า character ในเรื่องกับชีวิตจริงเราอะมันตรงกันไหม
ถ้าเอาของผมกับ พี่ชาญวิทย์เนาะก็รู้สึกว่า ก็ค่อนข้างต่างอยู่เหมือนกันครับเพราะว่า จะ ก็จะมีความเขาเรียกว่าไงก็ คือตัวจริงผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างพูดเยอะนิดนึง ใช่ครับกับ แล้วก็จะ ยังไงดีจะบอกว่าไงดีคือพี่ชานจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แบบว่า
ไม่เชื่อเรื่อง
ใช่ไม่เชื่อ
อืม
ใช่ครับแต่ว่า ส่วนตัวเราเองก็แบบก็แอบกลัวแอบแบบใช่ครับเออใช่ครับใช่ใช่ใช่
เชื่อแหละเอาง่ายๆคือเชื่อ
แสดงว่าเป็นสายมู
ก็นิดนึงนิดนึงใช่ครับก็ถือว่าเป็นแบบ เป็นงานที่ยากสำหรับผมเหมือนกันแต่ว่าเราก็คือตอนนี้ก็คือแบบตั้งใจเวิร์กช็อปมากๆเพื่อจะให้แบบเข้าใจแล้วก็แบบเล่นออกมาให้ได้ดีที่สุด
ครับผมคำถามอะไรนะครับ
ตัวละครในเรื่องกับชีวิตจริงเรามัน relate กันไหม
อ๋อต่างกันไหมใช่ไหมครับ ก็มีส่วนทั้งส่วนที่เหมือนแล้วก็ส่วนที่ต่างครับผมคือในชีวิตจริงผมก็ <coughs> ก็ไม่ดื้อขนาดนั้นมั้งครับแต่ว่าแบบ ก็ไม่ซนด้วยครับชีวิตจริงแต่ว่า ในเรื่องมันค่อนข้างที่จะแบบว่า แบบค่อนข้างแสบนิดนึงนะครับผมค่อนข้างเป็นคนแบบพูดเยอะครับใช่
ใช่แล้วก็พูดกับพี่ไม่ค่อยเพราะด้วย
ก็ ใช่ครับ
ในเรื่อง
เป็นคนพูดไม่ค่อยเพราะครับแต่ว่า
ถ้าพี่เต้ยหนูไม่ค่อยเชื่อเลย
<laughs>
<laughs> แต่ว่าชีวิตจริงผมพูดเพราะครับผมใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ
อย่างเงี้ยค่ะแบบว่าใน pilot เนี่ยมีซีนไหนที่เรารู้สึกว่าแบบเล่นแล้วมันยากไหม
อืม จริงๆจะมีซีนหนึ่งจริงๆเป็นซีนที่ ไม่รู้ว่าอาจจะยากสำหรับน้องแต่ว่าสำหรับเราก็รู้สึกว่ามันก็มีความยากอยู่ก็คือซีนที่ นอนสลบบนตักน้อง
แล้วพี่เติ้ลยากอะไร
ที่ยากก็คือพี่หลับตา
<laughs> นอนนิ่ง
หลับตานอนนิ่งๆแต่สิ่งที่ยากคือเรารู้สึกว่ามัน emotional มากๆคือด้วยความที่น้องแสดงอารมณ์ออกมาได้ดีมากๆก็คือทำให้เราแบบรู้สึกน้ำตาคลอแบบตามน้องไปเลยครับแบบใช่ครับก็คือเอาจริงๆฉากนี้น้องเก่งเก่งมากๆจริงคือใจเอานี่คือออกมาแว็บเดียวก็จริงแต่ว่าฉากนั้นนะใช้เวลาถ่ายทำค่อนข้างนาน
ๆนานใช่ครับ
นานนานนานมากจริงๆจนแบบยุงกัด
เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นฉากที่มันต้องแบบ ต้องใช้เวลาในการบิวอารมณ์ตัวเองนิดนึงเพื่อให้มัน
ใช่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 ครับ
เรียกว่าไงอะแบบ มันเป็นฉากที่มันแบบอันนี้มากๆอ่ะมันเป็นฉากที่มันเศร้ามากๆอะครับใช่
อืม อืมใช่ใช่ครับอืมแต่เก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณครับ
เห็นเมื่อกี้เขาแอบมีท่าเต้นแบบฉลอง 1M เรามีไหม
ท่าเต้นเหรอครับ
ท่าเต้นฉลองหนึ่ง <laughs> มีท่าเป็นท่าแบบเป็นท่าอื่นได้ไหม
ท่าได้ครับ
ท่าอื่น
ท่าอะไรครับ
ท่านี่
ท่าเต้นไง
ท่าไหว้ได้ไหม
ไม่เอาขอเป็นท่าเต้นเลยฉลอง 1M ใช่
ท่าเต้นเลยเหรอ แล้วมือขยับไม่ได้นะ
อ้าวไม่เป็นไรไง
เอาเดี๋ยวถือให้
ไม่ไม่ไม่เอ้ย
ได้ครับได้ครับเราจะคิดให้ตอนนี้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ท่าอะไรดีครับ เมื่อกี้แอบเห็นนะเมื่อกี้เขาทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เรามีไหม
อ๋อเหรอ
ใช่เรายังไงดีครับ
แค่นี้เหรอ
ใช่เขาน่าทำแค่นี้เอง
ท่าเต้น
ใช่แค่นี้เลย
โอ้โหเราง่ายไป
ง่ายไปเหรอเราขิงแล้วว่า
งั้นเอางั้นเอาอย่างนี้ อย่างนี้นะแล้วก็ เอ๊
อ่า
เห็นไหม
โอเคหนึ่ง นับ
กล้องไหนกล้องกลางมา
โอเคครับหนึ่งสองสาม เขินไหม
ก็ไม่ ก็เออดิ
อ่ะงั้นเดี๋ยวฝากผลงานหน่อยค่ะ
โอเคครับก็พวกเราสองคนขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ ก็ขอฝากพี่เก่งที่เป็นพ่อครูพลัน ขอฝากน้องน้ำปิงที่แสดงเป็น
เขมจิรา
เขมจิราแล้วก็น้องเจตนาแล้วก็ชาญวิทย์ด้วยครับ ก็
ครับ
เราสัญญาว่าเราตั้งใจทำผลงานออกมาให้ได้ดีที่สุดครับ ตอนนี้เราก็ตั้งใจเวิร์กช็อปแล้วก็ คือเวิร์กช็อปกันเข้มข้นมาก เพื่อจะทำเรื่องนี้ออกมาให้ได้ดีที่สุดจริงๆครับเราตั้งใจมากกันจริงๆครับ
ใช่ครับ ตั้งใจมากครับ
ขอฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมซาเล้งครับ
สวัสดีครับผมอินทัศน์ครับผม
พวกเราเป็นนักแสดงจากซีรีส์ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกครับ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะแบบว่าได้ข่าวว่าเพิ่งไปมีการ fitting มาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็สำหรับการ fitting ก็ ชุดถือว่าแบบ โอเคมากเลยเนาะเพราะว่าตอนแรกเรายังไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยชุดมันจะออกมาเป็นแบบนี้แต่ว่าพอเราดูชุด
อืม
fitting ปุ๊บเฮ้ยมันตรงกับตรงนิยายเลยเนาะเพราะว่าเขาแบบตั้งใจดีไซน์ออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแล้วก็พวกเราตอนนี้ก็อยู่ในเวิร์กช็อปด้วยครับผมก็ฝึกเวิร์กช็อปคู่กันอย่างหนักแล้วก็เข้าถึงตัวละครแบบว่า
ใช่
คือ ทุกหลายๆวันนี้นี่คือเราซ้อมแต่แบบบทละครเนาะที่ใช่ใช่ครับผม
ใช่แบบซ้อมหนักมากเลยใช่ครับ
ใช่
เวิร์กช็อปกันมาอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราสนิทกันมากขึ้นกว่าเดิมไหม
จริงๆสนิทกันมากขึ้นกว่าวันแรกเนาะเพราะว่าวันแรกเราก็แบบเอ้ยมีความเขินๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบสนิทกันมากขึ้นใช่ใช่
อืม ใช่ใช่ อืม อืมใช่ครับผมรู้สึกว่าเข้าใจกันมากขึ้นครับแล้วก็รู้สึกว่ากล้าเล่นกันมากขึ้นอะไรประมาณนั้นครับใช่ใช่
แล้วอย่างเงี้ยเพิ่งถ่าย pilot กันมาใช่ไหมคะแบบว่าบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆที่เราถ่ายไปเป็น mini pilot เนาะยังไม่ใช่ pilot ตัวเต็มเพราะว่าอันนั้นเป็นแบบแค่ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าถามถึงว่าตอนนั้นรู้สึกยังไงใช่ไหมครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็สนุกเนาะเพราะว่าเราเพิ่งเคยได้รับบทเป็นตัวละครครั้งแรกอันนั้นคือการเข้าซีนครั้งแรกของกันเล้งเลย
ครับ ใช่ครับ อืม อืม ใช่ใช่ครับแล้วก็ คือผมเพิ่งทำงานกับกองครั้งแรกด้วยยิ่งถึงเป็น mini pilot แต่มันเป็นกองก็ถือว่าตื่นเต้นครับผมแล้วก็สนุกมากๆครับ enjoy ครับผม
แล้วมีซีนไหนไหมที่รู้สึกว่าใน pilot เรามาเล่นแล้วแบบยากอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริง mini pilot ก็
มีอยู่ซีนเดียวนะครับ
มีอยู่ซีนเดียวใช่แต่ก็
ใช่
pilot ที่กำลังจะถ่าย20นี้ก็จะบอกว่ามีหลายฉากมากแล้วก็มีท้าทายด้วยเนาะ
อืม ใช่
ก็เดี๋ยวต้องไปดูกันว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงใช่ครับ
แล้วตัว pilot ที่กำลังถ่ายเงี้ยจะแบบมันจะยาวมากขึ้นกว่าเดิมมากไหมแบบ spoil ให้แฟนๆฟังหน่อยเผื่อเขา
ก็
โอ
อยากรู้อะไรอย่างเงี้ย
้
น่าจะหลายซีนกว่าเดิมแน่นอนเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
มีหลายซีนแล้วก็คิดว่าน่าจะหลายนาทีด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ทุกคนอยากเห็นฉากไหนที่ทุกคนพิมพ์มาผมคิดว่าทุกคนได้เห็นแน่นอน
ใช่แล้วก็จะเห็นมุมมองของตัวละครด้วยเนาะว่าเอ้ยแบบแจ็คกับจานี่คิดยังไงบ้างเป็นคนยังไงเกิดอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ
ใช่ อืมมีอะไรพีคๆหรือเปล่าในนั้นไม่รู้
ใช่ไม่แน่ใจนะ
<laughs> spoil ครับ
ใช่
แล้วมีซีนไหนที่อยากให้แฟนคลับตั้งตารอดูไหมคะ
ผมว่าซีรีส์เกย์ปะ
ใช่ผมคิดว่าซิลิเกครับผมก็อยากให้ซิลิเกเปิดตัวมาให้แบบเฮ้ยเอาให้ปึ้งเอาให้แบบทุกคนชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ใช่ครับ
ของเรามีไหมหรือว่าเหมือนกัน
ของผมเหรอผมก็ว่าซีรีส์เกย์นะเพราะว่าเฮ้ยไม่แน่อาจจะมีผมบนนั้นหรือเปล่านะ
อืม เออใช่
ใช่ครับ
อันนี้ถามนิดนึงแบบว่าแอบเห็นว่าไป cover เพลงคนอื่นมาเลยใช่ไหมเพลงนุนิวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
กระแสตอบรับดีมากรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับผมจะบอกว่าเพลงนี้ผมฟังครั้งแรกผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าผมร้องผมคิดว่ามันต้องมีการ เป็นทำนองลิเกอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าจะพอแน่นอนแล้วพอผมปล่อย teaser ไปไม่ถึง1 นาทีแล้วทางด้อมพี่นุนิวหรืออะไรเงี้ยคือ support มากแล้วก็แชร์กันเยอะมากครับผมก็ดีใจครับแล้วก็พอเปิดมาก็ทุกคนชอบเพราะว่าในไทยเพลงอะครับผมใส่ดนตรีให้เป็น feel แบบลิเกไปด้วยครับผมก็ทำเป็นแบบ feel แบบสไตล์ผมอะไรเงี้ยก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับใช่
แล้วเงี้ยร้องเพลงคนอื่นไปแล้วเราจะมีเพลงตัวเองบ้างไหม
มีแน่นอนเพลงประกอบละคร
อะไรร้องไงนะคะร้องไงนะ
อืม
เอ้ย
เฮ้ยใบไม่ได้เออ
ไม่ได้แต่จะบอกว่า ไม่ใช่เพลงเดียวแน่นอน
ครับ
ทุกคนต้องรอดูนะครับ
ได้
ไม่มี spoil สักนิดจริงเหรอแบบร้องเพลงคู่กันไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเพลงในซีรีส์นี่ร้องไม่ได้เลยเนาะเพราะว่าแบบไม่อยาก spoil แฟนๆว่าเอ้ยเขารู้
อืมใช่ จะเป็นเดี่ยวหรือจะเป็นคู่เดี๋ยวต้องมาดูว่าเพลงอะไรอะไรอย่างนี้ใช่
อ่า ใช่ครับ
โอเคงั้นฝากผลงานหน่อย
ครับผม
ก็
ฝากผลงานด้วยนะครับผมสำหรับพวกเราสองคนเนาะผมเล่นเป็นจามกรครับ
ใช่ครับ ผมเล่นเป็นแจ็คจิรนนท์ครับ
ครับในซีรีส์ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกครับผมก็เร็วๆนี้นะครับทุกคนได้ดู pilot กันแน่นอนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ